พักผ่อนนอนโฮมสเตย์ที่ทงหวายสบายดี เฮามาเที่ยวกันเที่ยวนี่บ่ได้นอนโรงแรมแหล้วบ่ได้นอนในเมืองไปนอนโฮมสเตย์ในป่าในดง หิมห้องหิมคลองพุ่นละริมธารสายน้ำ เป้าหมายคืนนี้ก็คือทงหวายโฮมสเตย์ บรรยากาศดีหลายโรแมนติก อยู่หิมธารหิมน้ำน้ำไหล ในใจอยากลงไปโตนลอยเล่นแต่ว่าน้ำบ่ลึกปานใดดอก ก็คือสิเย็นคัก ที่พักเฮาก็อยู่สองฝั่งทั้งฝั่งนี้ฝั่งนั้นขวมขัวใหม่ไปก็โอ้ บรรยากาศเข้าท่าเด้ แต่เดินทางมานอกเมืองปากซ่องนี่ประมาณสิบกว่าหลักพุ่นละสิบกว่าเกือบเศร้าแต่โอ้ยโหดหลายแสนสาหัสรู้ตนรถ <laughs> ผู้ลางคนเห็นแล้วคือสิบ่กล้าเอารถมาดอก มันมีแต่แง่งหินย่านยางแตกแล้วก็มีแต่หลุมบ่มีวางหลบ <laughs> พอมาฮอดแล้วบ่ธรรมดาเบิ่งติแล้วได้บรรยากาศดีครับเก็บของเก็บของเข้าที่พักกันซะก่อนเนาะเพิ่นว่าจังกินข้าวแลงกันตอนนี้สี่ห้าโมงแลงแล้วมาโฮมกันหน้าบ่อนพักนี่ละกินข้าวแลงกันสั่งอาหารการกินมาเบิ่ง ไก่ผู้เพิ่นพาไปเพิ่นว่าแลงนี่อาหารเมนูพิเศษ ลาบหมูใส่ปลาแดก <laughs> โอ้เก่าท่าหลายเพิ่นว่าโอ้ เบยลาวนี่ <laughs> เบียร์ลาวขาดบ่ได้ดอกแต่กินอยู่ผู้เดียวผู้อื่นให้ไผก็ส่ายหัวสั่นหัวห้วยก็เป็นแนวนี้ไปเลยเหมาอยู่ผู้เดียว ผู้เพิ่นพามานี่ก็บ่ธรรมดาเด้นี่อดีตพันตำรวจโท <laughs> นนท์ว่าซั่น <laughs> เข้าท่า เขาแรงมื้อนี้คุยได้ <laughs> บินออกมาว่าล้านสองปลายชิบหายปานเศรษฐีบัดนี้ กินข้าวแล้วยามค่ำมืดก่อนนอนเฮาก็มาถ่ายเก็บภาพแล้วมาเบิ่งบรรยากาศจังไดก็มาบุกป่าฝ่าดงมาแล้วขอบรรยากาศเนี่ยก็โอ้เข้าท่าอีกแล้วแสงไฟระยิบระยับ โฮมสเตย์ห้านอื่นเพิ่นก็มีคือกันเลยฮ้องเพลงวอนๆมาอยู่คนละข้างฝั่งแม่น้ำ นะ บ้านเมืองเพิ่นก็มีคือกัน ยามมื้อเช้าค่อนสิแจ้งตีสามตีสี่เฮาตื่นแต่เช้าแล้วมาหาเก็บภาพมาถ่ายรูปเอาตะเว็นเอาเดือนอีเกิ่ง อ่ามาเบิ่งดูเบิ่งเดือนเบิ่งดาวอยู่กลางป่าบ่มีแสงไฟเห็นแต่เดือนอยู่ท้องฟ้า โอ้อันซ่อนคิดพ้ออดีตความหลังตั้งแต่เป็นเด็กน้อยบ้านนอกบ้านนาเฮาคือกันนี่ละ สวยออกมาก็ได้ยินเสียงนกเสียงกา สว่างโพโพเพลออกมามืดสลายโอ้ยคือจังคิดพ้อไล่งัวไล่ควายไปนำทงไร่ทงนา นี่แหละที่พักเฮาก็ถ่ายเอาไว้ ทงหวายโฮมสเตย์ ถ่ายจุดนั่นจุดนี้อีกกันนึงก็อยู่ข้างๆกันเพิ่นก็ มีที่พักคือกันเฮาก็ไปถ่ายเอาที่ของเพิ่น จักแม่นหยังแหน่เนาะธงหวายสบายดีก็มีธงหวายโฮมสเตย์ก็มี ธงที่ปักอยู่หน้าที่พักกันมีธงลาวคู่กับธงเวียดได้ละบัดนี้ <laughs> ตามประสานักท่องเที่ยวเนาะตื่นแต่เช้าแล้วหาเลาะถ่ายรูปออกกำลังกาย ย่างขวมขัวเอาเพิ่นมีขัวสะพานดีอย่างดีอยู่เด้นี่ แสดงว่าฝั่งทั้งพุ่นเป็นชุมชนที่เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งแต่ทางเข้ามานี่โหดหลายบ่คือสะพานเด้สะพานคืออยู่แต่ทางเข้ามาจักแม่นอิหยัง อ่าก็มีคอกงัวคอกควายอยู่ข้างๆโอ้ยคือพอสะพ่อเฮาคือถอดความหลังเขาขังควายเป็นแถวเป็นคอกอยู่ประชากรควาย เฮาก็ถ่ายเอาเออว่าซั่นสะพอมันมีกลิ่นกลิ่นโคลนสาบควาย ผู้เพิ่นพาเฮาไปนึกว่าเฮาตื่นก่อนเพิ่นแฮงก่อนเฮามาเลาะถ่ายอยู่เพิ่นว่าสิเฮ็ดเซลฟี่เพิ่นว่า อ่าขี่ตะเบิ่นขึ้นมาแล้วบัดนี้ก็ ถ่ายรูปถ่ายหยังแหน่ก็ชวนกันกินข้าวเด้อเพิ่นว่าข้าวเช้าก่อนสิเดินทางเฮายังมีทางไปต่ออยู่กินข้าวกินปลาซะก่อนเก็บกระปอกกระเป๋าขนไว้รถนี่ละจังค่อยเอาขึ้นไปบ่มีผู้ใดดอกมีเฮาผู้เดียวมาพักนี่ขึ้นมีแต่แต่เฮาฮะย่างกลมขัวไปหากินข้าวเช้าอยู่หม้องเก่านั่นละเช้านี่ก็ซดกาแฟโอ้เข้าท่าอีก ทั้งเจ้าของที่เพิ่นก็จัดหาที่ต้มกาแฟมาให้เป็นหม้อกาแฟแบบแบบลาวโบราณเอามาตั้ง มีแก๊สหน่อยๆเป็นกระป๋องหมุนๆๆใส่ไฟเพิ่นว่าแล้วก็มีจอกคือหวดหน่อยๆเอามากรองกาแฟก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง <laughs> เฮาก็ไปเบิ่งเอาความแปลกหรอกแล้ววะ กินกาแฟแล้วก็ตามด้วยข้าวต้มเนาะผู้ละถ้วยสองถ้วยไข่ลวกไข่ต้มแน่ก็ว่ากันไป ไอ้เอาเอากำลังไปก่อนออมไปก่อน อ่าจังไดก็ยิ้มไปเด้อ <laughs> แซ่บบ่แซ่บเมื่อยไปจังไดก็อดเอายิ้มเอา บ่ว่ากันเนาะ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วก็เตรียม การเดินทางแล้วถ่ายรูปเป็นการสั่งลา เก็บภาพผู้ใดอยากถ่ายมุมใดแหน่ก็ถ่ายเอาหันหน้าหันหลังเบิ่งอาคารรูปทรงสิ่งก่อสร้างเพิ่นแปลกๆดี ธงหวายสำบายดีอันนี้คือชื่อสถานที่เพิ่นแต่บ่เห็นต้นหวายหรอก อันเว้าซื่อๆที่พักเพิ่นก็ดีอยู่ดอก แต่ทางเข้ามานะโอ้ยโหดหลายบ่อยากเชียร์ตัวเส้นทางแต่ที่พักโอเคหลายคนบอกว่ามาซื่อๆบาดนี้ก็สิบ่มาแล้วทางบ่ไหวว่าซั่นกันทางใหม่เอาอยู่เอาจังซั่นบ่พันนั่นบ่ว่าซั่นเอ้าเตรียมตัวเดินทางต่อเฮาบาดนี้ไปเที่ยวไสก็ว่าไปตามโปรแกรมที่ไปมื้อนี้ละ เพราะว่าตอนสวยๆบ่ายๆเฮาก็จะกลับเมืองไทยเฮาพุ่นเด้เฮามานอนคืนเดียวตอนนั้นเมื่อเมืองลาวมันบ่ไกลเปลี่ยนบ่อนนอนบ่อนเปลี่ยนกันกินกาแฟ อ้าวทั้งหลายทั้งปวงที่ผ่านมาก็ขอได้รับความขอบคุณเด้อจากเจสไตล์ไอเจริญ แต่ขี่รถออกมาปากทางอีกบัดเด็กหน่อยกำลังไปโรงเรียนเลยย่างเป็นแถว ขี่รถรถรถเครื่องแบบบางที่พื้นหินเป็นแงมเป็นก้อนโคโลเคเลเขาก็ขี่จักรยานไปกันนี่แหละโอ้คือพ่อเด็กหน่อยมาเน่าเด้ว่าซั่น ใส่ผ้าสิ้นผ้าถุงตีนกันการนี่แหละบรรยากาศเมืองลาวเขาเจ้าก็อยู่ใน สวนกาแฟผ่านไปก็มีแต่ต้นกาแฟ อ่าสำบายดีเท่านั้นละ